สวัสดีครับ อยู่กับผมแซมวิ่งครับ โอ้ ไปแล้ว โอ้โห สบายเลยครับ ไปแล้วครับ เฮ้ย สบายบรือ โอ้ ไปแล้วครับ รถเขามา
คันนี้ล่ะ
อ๋อ รถเขามา
อ๋อ รถเขามา
ไปได้ไหมนี่
เดี๋ยวไปขยับรถให้เขาก่อน
อ่ะ วันนี้อยู่กับตากล้องครับ โอ้โห เอาเกรดทางก่อน เดี๋ยวไปไม่ได้
หนักนะตอน
โอ้ ใช่ไหม ไปตั้งลำก่อน โอ้ เก็บไปตั้งลำนะ อ่ะเดี๋ยวไปกับพี่ก้องหน่อยโอ้โหเบรกเสียงเบรก อ้าวพี่ นี่ โอ้ สายยางนี้วิ่งสบายเลยนะพี่
ฮะ
สายยางนี้วิ่งสบายเลยเนาะ
วิ่งสบายมันนิ่มนะ
เนาะ
ใช่มันนิ่มมาก อันนี้เติมลมไม่เคยถึง10 ปอนด์นะ
เติมเท่าไหร่นี่
10ไม่เกิน10
ไม่เกิน10อ่ะ อ๋อ ไอ้ยะ ประมาณกี่ตันด้วยเนี่ย
ประมาณตัน2ตัน3เลยเดี๋ยวนี้
ตัน2 ตัน3
เด็กผมฝั่งนู้นน่ารถคันนั้นน่าจะตัน5ขึ้น
ใช่ไหม
แต่อีกคันน่าจะ2ตันอยู่ คันข้างหน้า
คันกลางนะ
คันกลางอีกข้างหน้าอีกคันหนึ่งนะ น่าจะ 2
อ๋อ 2 ตันเลยวะ
อันนั้นก็น่าจะตัน5ขึ้น อันนี้ก็ตัน5ขึ้น
อ๋ออันนี้ก็ออกไปพร้อมๆกันอย่างนี้เลยตลอดเลยบ่
ใช่ครับแล้วก็วนกลับมาเอาอีกคนละรอบก็
อ๋อ ค่ำพอดี
กลับบ้านครับค่ำพอดี
อืม
ดึกพอดีเลย
ใช่ไหม เขาไปกันแล้ว
อันนี้ไปขายก็เหลือไกลมากเหมือนกันนะอันนี้ก็ไกลอยู่นะไปขาย
ใช่ไหม อ๋อ นี่ตะตุงครับเดี๋ยวจะให้ตะตุงขี่รถตามมา แจ๋วแจ๋ว อันนี้ผมมาดูงานครับ <laughs> มาดูงานผมอยากได้เอาเนี่ย ผมจะเอาไปทำอยู่บ้านกรวดครับ
ใช่ใช่
ต้องถาม ตากล้องก่อน ต้องมาถาม ดูราคาก่อน
อ๋อ
ราคาหนักไหมนี่ ไม่รวมหมดเลยอ่ะ เนี่ย
หนักอยู่นะ
ที่พี่ทำหมดเนี่ยถึงแสนไหม
ถึง
ฮะ
ถึง
ถึงเหรอโอ้จริงนะ
ใช่
โอ้
ถึงแสน
ถึงแสนเลยบ่ โอ้รวมพร้อมเทรลเลอร์พร้อมไอเนี่ย
ใช่ถ้าไม่หมดก็แสนกว่า
หรอ
ใช่
แล้วเครื่องตัวนี้กี่แรงนี่
10 แรงเองอันนี้
อันนี้10 แรงบ่ โอ้ หมดเป็นแสนเลยเนาะ ไม่ธรรมดาเด้นี่ เดี๋ยวเอามาเป็นแนวทางครับ แล้วท่อไปเท่าไหร่นี่
2,500
2,500โอ้ จัดเลยวะ ตำรวจจับไหมนี่
ฮะ
ตำรวจจับไหม
ยังไม่เคยโดนนะ
ยังไม่เคยโดน
จะบอกว่าชอบชอบ
<laughs> อ๋อชอบแกชอบเนาะ
แต่ก็ ชาวบ้านอยู่แหละเขาก็บอกว่าให้ขับเบาๆไว้นะ เรื่องเบาๆหน่อย
นั่นแหละ ก็แต่ท่อดังมากเลยแล้วเครื่องที่ทำเดิมไหม
เดิมเดิมแค่
อันนี้เดิมๆเหรอ
เดิมเดิมแค่เกาะแต่เกาะสปริงนิดหน่อย
อ๋อ โอ้แจ๋วเลยครับ โอ้ รถหกล้อหน่อย
กระบะจะมาได้ไหม
<laughs> โอ้ กระบะจะมาได้ไหมนี่ รถผมอะ มาได้บ่เนี่ย
ต้องถอยไปก่อน
มาได้บ่ ดู โอ้ย ชน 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 อู้ อู้ ชนเลย โอ้ ว่าทรมานแล้ว เออ พับกระจกให้แกไปก่อนดู
หกล้อออกไปเลย
ก็ทางแคบเนาะ
แกจะถอยกลับคืน ระวังตกฝั่งนี้นะ มอง
นี่เนาะ มาหลบตรงนี้เนาะ
ใช่
พอดีเลย ไปพี่ จะไปได้ไหมเนาะ เอา เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ